อ่ะ นิวฮอลแลนด์ TT 4.75 นะ คันนี้คือขนาด 75 แรงนะ ที่มีล้ออ้วนๆนะครับ ยางหน้าอ้วนๆนะครับ อ่ะ 75 แรงคันอื่นจะดูตัวผอมๆนะ แต่สำหรับนิวฮอลแลนด์แล้วจะดูอ้วนดูบึกบึนมากๆนะครับ อ่ะ คันนี้อยู่ที่ 700 ชั่วโมงงานนะครับ เป็นรถปี 67 นะครับ สภาพถือว่าใกล้รถใหม่มากๆนะครับ อ่ะ ส่วนเรื่องราคานะครับ วันนี้มาปรับราคาให้ FC ปรับราคาให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรถหนึ่งรอบก่อนนะครับ เดี๋ยวแจ้งราคาพิเศษให้เลยนะครับ เป็นราคาที่เสี่ยอ้วนตั้งใจจะปรับลงมาให้เยอะมากๆนะครับ ให้ FC ได้มาอุดหนุนกันนะครับ คันนี้มาด้วยสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ อ่ะ ดูหนวดยางเขายังอยู่นะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ มีเก็บปากไหมีดเพื่อความสวยงามนิดหน่อยนะครับ ส่วนสีตรงอื่นเดิมทั้งคันนะครับ แล้วก็เสี่ยอ้วนเอามาจัดโปรให้นะครับ เป็นราคาพิเศษเลยนะ เพื่อให้ FC เพื่อให้ลูกค้าได้อุดหนุนกัน อ่ะ ขายเท่าไหร่เดินรอบแล้ว เดี๋ยวแจ้งราคาเลยนะครับ ราคาเดิมอยู่ที่ 850,000 บาทนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับ เสี่ยอ้วนเอามาจัดโปรให้ มีดันหน้าอย่างเดียวไม่มีผานหลังนะ เป็นราคาพิเศษให้เลยนะครับ 749,000 บาทนะครับ 749,000 บาทนะ สำหรับ FC ที่มีผานหลังอยู่แล้วนะครับ เอาราคาพิเศษไปเลยนะครับ 749,000 บาทนะครับ อ่ะ รถสภาพใกล้รถใหม่นะ รถใหม่ล้านห้าบวกๆนะ ใช้มา 1 ปีปรับลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ สนใจเข้ามาอุดหนุนได้นะครับ สนใจมาซื้อให้เสี่ยอ้วนได้นะครับ อ่ะ แล้วนิวฮอลแลนด์คันอื่นมีจัดโปรไหม อ่ะ เสี่ยอ้วนมีจัดโปรเยอะแยะเลยนะครับ มีราคาพิเศษให้เยอะแยะเลยนะครับ TT 3.50 พัดนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับ รถปี 67 เหมือนกันนะครับ คันนี้เอามาจัดโปรอยู่ที่ 395,000 บาทนะ ถ้าลูกค้ามีผานหลังอยู่แล้วไม่เอาผานหลัง ลดไปอีก 25,000 บาทนะครับ เหลือ 370,000 บาทนะครับ อ่ะ นี่ถือว่าราคาดีเลยนะ มาจัดโปรให้เหมือนกัน เป็นรถปี 67 เหมือนกัน แล้วมีคันอื่นที่จัดโปรอีกไหม เยอะแยะ เยอะแยะนะครับ จัดโปรให้ทุกคันนะครับ สำหรับ FC ที่อยากได้ FC ที่สนใจ จัดโปรให้ทุกคันนะครับ อ่ะ ต่อด้วยคันไหนดี ก็นี่ TT 3.50 เยอะเลยนะ ต่อด้วยนี้เลยนะครับ เป็นราคาที่พิเศษมากๆ 350,000 บาท TT 3.40 นะ จัดโปรให้อีกเหมือนกันนะครับ อ่ะ รถปี 67 เหมือนกัน จัดโปรให้เหมือนกันนะ 0947064430 นะ สนใจเข้ามาเลือกดูนะครับ มีรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ให้เลือกมากกว่า 20 คันนะครับ 20 คันนะ ย้ำนะ FC ที่ไม่เคยมาก็จะได้รู้ว่าเรามีนิวฮอลแลนด์เยอะนะครับ วันนี้เข้ามาเติมสต็อกอีก 7 คันนะครับ แล้วมีอยู่ในนี้ 10 กว่าคันแล้วนะครับ รวมเป็น 20 คันเลยนะครับ 0947064430 จัดโปรเน้นๆ จัดโปรแรงๆ นะครับ ให้ FC ให้ลูกค้าไปใช้กันนะครับ สนใจให้โทรมานะครับ อยากได้ให้โทรมา 0947064430 นะครับ แทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้โทรมานะครับ มีนิวฮอลแลนด์ให้เลือกเยอะจริงๆ นะครับ ส่วนเรื่อง FC จะซื้อเงินผ่อน จะไม่มีเงินสดนะครับ ก็คุยกันเป็นเคสๆ ไป แต่ไม่รับดาวน์ต่ำๆ นะ เอาที่มั่นใจนะครับ ดาวน์สูงไปด้วยกันได้นะครับ 0947064430 นะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ จังหวัดเลยครับ อำเภอนาด้วงนะ อำเภอนาด้วงครับ ขอบคุณครับ